ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ดาตอร์ปิโดถูกจับสมัยไหนสมัครสุนทรเวช ใช่ป่ะไม่เคยช่วยใครเลยครับ ไม่เคยทำจริงๆนะผมไม่ได้ว่าคุณสมัครไม่เคยทำเหี้ยอะไรนะแต่ทุกคนก็เชียร์ท่านนี่เป็นคนที่เอาเจ้าที่สุดนะ แล้วเสร็จแล้วยังไง โดนกินข้าวเหนียวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปตาย
ก็คิดว่าเอาสมัครมาจะเป็นการแสดงว่าฝ่ายพรรคทักษิณเนี่ย จงรักภักด
เออีเอาสมัครมาตอนหลังก็แก้เกม
แล้วได้ผลไหมล่ะได้ผลไหม
ได้ผลกับสมัครเก้าศูนย์สมัครนี่นะครับโดนเก้าต่อศูนย์นะ ศาลตัดสินให้เก้าต่อศูนย์ให้สมัครหลุดนะ สมัครอุตสาห์ วันนั้น คุณไม่ต้องเชื่อนะครับเรื่องโกหก เฝ้าที่วังไกลกังวล หวังว่าจะคุยถึงเรื่องความหลังสมัยร่วมกันฆ่านักศึกษาหกตุลา เห็นใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชจักรีนฤบดินทร์
นึกว่าเขา นึกว่าเขาจะนึกถึง
เออ นึกว่าจะนึกถึงความดีไปเข้าเฝ้า
ผลงานเก่าๆ
ในหลวงบอกเออสมัคร กินก่อนนะแล้วก็ไปสั่งแม่ครัวใส่อะไรก็ไม่รู้ สมัครกินกลับมาป่วยแล้วก็ตายใช่ไหมไปรักษา
ไม่กินก็ไม่ได้นะ
ไม่กินไม่ได้ สมัครก็รู้ครับเตรียมยาแต่กินไปเยอะนะเพราะกันบังคับให้กิน อ่ะกลับมาก็ป่วยแล้วไปรักษาอเมริกาแล้วมีคนไปถือป้ายด่าสมัครจำได้ไหม ฮะไปถือป้ายด่าสมัครที่สนามบินอเมริกามั้ง ขนาดสมัครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมบอกตรงๆว่า คุณจะไปพิสูจน์ให้ไม่เป็นไรพ่อมันตายแล้วเสียมา ผมไม่ได้แช่งนะครับผมว่าเสียก็จะไม่รู้รอดไม่รอดโชคดีก็คือรอดมาทำความเหี้ยต่อถ้าโชคดีนะ มันไม่เหลือหรอก เพราะฉะนั้นไอ้ความจริงคืออย่างนี้ อันนี้คือความจริงตรงๆนะแต่คุณพูดไม่ได้ ถ้าคุณพูดคุณจะแพ้ ผมจะคิดแค่นี้จะจบเลย คุณคิดแค่นี้คุณแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้ว คุณไม่ได้แพ้ศัตรูแต่คุณแพ้ตัวคุณเอง คุณไม่พูดว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นศัตรูกษัตริย์
ลุงจะให้คนยิ่งลักษณ์ไปพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่พูดคุณต้องสำนึกตรงนี้คุณไม่ต้องพูดผมพูดเองคุณฟังเฉยไอ้นี่ฟังก็ไม่ฟัง ไม่จะพูดฟังก็ยังไม่ยอมฟัง
คือคือถ้าเขาไม่ได้มาอยู่ในสถานะที่ออกมานอก
ผมไม่ได้บอกให้เขาพูด ผมพูดให้เขาฟังคุณเฉย คุณจะมาเถียงทำหอกหรือถาม
เขาอาจจะรู้พวกนี้มานานแล้วก็ได้
รู้รู้ก็เฉยเฉยดิรู้แล้วมาเถียงทำไม
ไม่ใช่ถ้าถ้าอย่างนั้น
ผมไม่ได้ผมผมบอกให้เขาพูดว่าผมบอกให้เขาผมไม่ได้คาดหวัง
จะคาดหวังอะไรล่ะครับ
ผมพูดให้เขาฟังเฉย ผมไม่ได้ให้เขาพูดอย่างผมคุณฟังให้ดีๆทีวะ คนอื่นฟังนะ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณทำอย่างเดิมคุณตายครับ ผมรักคุณผมรักประชาชนนะแต่ผมจะไม่รักคนที่ทรยศต่อประชาชน เจ้าคนที่ ปกครองแผ่นดินโดยทำรัฐประหารที่หายเลยเนี่ยผมไม่เอา ผมไม่รักผมรักไม่ลงครับถ้าผมรักมันคือผมทำลายประชาชน ถ้าผมรักภูมิพลคือผมรักเผด็จการ ผมรักเทพผมไม่รักประชาชนผมเห็นประชาชนเป็นขี้ฝุ่นซึ่งผมทำไม่ได้ ถ้าคุณจะหวังคุณกลัวว่าคนทั้งแผ่นดินมันรักช่างแม่มันปล่อยมันไปเถอะ ผมไม่เชื่อว่าคนทั้งแผ่นดินจะรักคนแบบนี้นะ มันทำไมถึงออกทีวีเยอะๆเพราะมันกลัวมันรู้ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่รักมันผมเชื่อครับไม่รัก ยังไงก็ไม่รักมันถึงต้องโหมไงถ้าคนส่วนใหญ่รักจะโหมทำไม
เกณฑ์มีการเกณฑ์คนมาบ้างไหมคิดว่า
จังหวัดละหกร้อยคนครับแล้วมันปิดหมดแล้วจริงๆคุณไปดูจริงๆวันนี้นะ ผมถามคุณตรงๆคุณต้องอยู่ต้องกินไหม
ให้สสภาคใต้เกณฑ์มาสมมตินะ เป็นไปได้ไหม
ไม่ผมว่าจริงๆมันมี
เอาอย่างนี้
กับข้าวฟรีอาหารฟรีช่วงที่คนตกงานใครก็อยากจะมาไง
เอาอย่างนี้ภูมิพลเพราะลูกมึงทั้งหลายแหละสิรินธรมึงฟังไหม
เขาเขาตายไปแล้ว <laughs> เจ้าเจ้า
ไม่ใช่ คุณก็ฟังดิสิรินธรก็ได้มึงฟังตรงนี้นะ ถ้ามึงแน่จริงนะ ใครไปไหว้พ่อมึงมึงให้วันละวันละพัน นะให้ทุกคนวันละพัน กูจะไปด้วย มึงให้เขานะ ดารงดาราที่ตกงานนะมึงคิดแล้วว่าเสียหายเท่าไหร่มึงจ่ายให้เขาหมด เพิ่มไปอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นค่าจงรักภักดีเอาไหมล่ะ
สถานีโทรทัศน์หลายๆช่องนะที่เสียโอกาสในการโฆษณา
หลายๆช่องเสียหายเท่าไหร่เพราะมึงเนี่ยนะ มึงจ่ายให้หมด กูจะไม่ว่ามึงเลยนะมึงจ่ายให้หมดมึงมีเท่าไหร่ฟอบเท่าไหร่สามห้าพันล้านเนี่ย จ่ายไม่ต้องเยอะจ่ายแค่สามสิบสี่พันล้านหรือหนึ่งพันล้านพอเก็บเอาไว้ใช้ มึงทำดิ ไอ้เหี้ยมึงจัด ทุกของคนอื่นน่ะ ก่อนพ่อมึงตายมันดีขนาดไหนวะกูถามมึงฮะ พ่อมึงตายชิบหายหนักกว่าเดิมอีก แล้วทุกวันนี้มึงจะมาตอแหลว่าภูมิพลภูมิพลพ่อมึง ไอ้ถ้าเป็นพ่อแบบนี้นะกูไปฟ้องศาลปกครองใช่ไหมพ่อแบบไหนวะฮะทำกับลูกนี้ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ตรงนี้นะบางทีผมบอกตรงๆนะ พูดแล้วพูดอีกมันเหมือนคนยิวสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ฮิตเลอร์มันฆ่าเหมือนกันเลยครับ ปลุกกันให้กลัว คือไม่รู้เมื่อไหร่จะสู้ ให้สู้ยังไงสู้ไง มึงไม่ต้องสู้ไงถ้ามึงคิดจะสู้มึงสู้เองแล้วกูไม่ต้องบอกหรอกจริงไหม
มันเหมือนฮิตเลอร์แล้วก็เหมือนนานกิงอ่ะ
เออนานกิงที่สามแสนศพ ฆ่ากันเละแม่ง
ฐาน ฐานญี่ปุ่นมีแค่อยู่หลักร้อยหลักพันนะฆ่าคนเป็นแสนได้ เพราะกลัวไงทำให้กลัวซะก่อน
ถามว่าผมบ้าเหรอ บอกเขาหรือไม่สู้แต่ผมบอกคุณว่าอนาคตคืออย่างนั้น คุณจะทำไงคุณคิดกันไปเถอะครับนะคุณจะจัดตั้งยังไงเอ๊ะวันนี้มีคนถามว่าเอ๊ะถ้าไปอย่างนั้นมันก็สู้กันชิบหายตายกันหมด มันก็ค่อยๆคิดครับ จัดตั้งกันขึ้นมารวมกลุ่มรวมทุนเอายังไงแก้ยังไง แต่สิ่งหนึ่งคือคุณต้องสู้แล้วต้องสู้พร้อมกันด้วยนะต้องล้างมันให้หมดครับไอ้ตระกูลจักรีไอ้เหี้ยเนี่ยล้มให้หมด องคมนตรีต้องล้มให้หมดทหารรักษาต้องล้มให้หมดนะครับ คุณจะทำไงช่างมันเพราะมันคิดจะล้มคุณเนี่ย มันคิดจะกำจัดคุณไล่ล่าคุณประเภทไม่เอาไว้เลยนะ แล้วมันจะเทิดทูนคนที่เป็นหัวหน้าเผด็จการผมถามว่าคุณทนไหวอ่ะ มันเล่นคุณด้วยความแรงนะแต่คุณเอาไม้จิ้มฟันไปแย่เมื่อไหร่จะชนะ
ถ้า ถ้าคนข้างในเขาบอกว่าพวกคุณข้างนอกยังเห็นไม่ตรงกันเลยว่าจะเชียร์หรือว่าจะล้ม
ก็ก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน
ก็ แล้วคุณมีเอกภาพพอหรือยังจะมากดดันคนข้างในให้ไปต่อยังไง
ช่างแม่มันช่างแม่มัน ผมไม่ตอบช่างแม่มัน
ในทางเดียวกัน
ช่างเขาดีครับ
ผมไม่ได้ถามแทนตัวเองผมถามแทนคนอื่นๆฮะ
คนอื่นเขาไม่คิดอย่างคุณได้คนคิดอย่างคุณผมก็ไม่ตอบ จะไปตอบทำไม ไม่ต้องตอบแล้วครับ ไอ้พวกอย่างนี้นะครับถามอย่างไอ้จอนนี่นะคุณตัดทิ้งไปเลยไปไหนก็ไปเพราะมันจะถามไปเรื่อยๆเขาชนะมันก็ยังถามอีก ไม่สู้ก็คือไม่สู้ทุกสภาพการไม่สู้ครับ กษัตริย์อยู่ก็ไม่สู้สัตว์ตายก็ไม่สู้อะไรก็ไม่สู้พอไอ้เตมาก็ไม่สู้อีก ถ้าคุณคิดจะสู้คุณจะมีวิธีการสู้เองจะสู้ยังไงสู้ให้มันปลอดภัย จะต้องสู้แบบเดินไปไม่ไม่จำเป็นนะครับ ผมบอกให้ฟังว่าอนาคตคือตาย ส่วนคุณจะสู้ไม่สู้เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมนะ ชีวิตใครชีวิตมันอนาคตใครอนาคตมันถ้าคุณคิดว่าอยู่อย่างนี้แล้วคุณจะสบายปลอดภัยคุณก็อยู่ไปดิ ก็เศร้ากันไปก็ไม่เป็นไร แล้วคุณ คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ มองไม่ออกอะจะให้ผมพูด <laughs> ไม่ต้องพูดแล้วครับ จะทำอะไรยังไงผมว่า ก็คุยกันครับคุณจะรู้ดีว่าจะทำยังไงเพราะผมไม่ใช่คุณ ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้นะครับ กระแสตรงนี้นะที่ต้องพูดเพราะว่า โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมว่ามันจนตรอกแล้ว ทุกด้านเลยครับถ้าคุณดูนะ ไม่ว่าด้าน การเมืองห่วยแตกเละเทะไม่ได้เรื่องเลย เอาคนอย่างประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย ด้านต่างประเทศเขาไม่ได้เรื่องครับไม่มีใครเอา ล้มเหลวทุกด้านด้านเศรษฐกิจสารพัดไม่มีวี่แววเลยนะ แม้แต่การไม่มีกษัตริย์ คุณก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปแล้วอะถามว่ามีอะไรก็ไม่มี เขาจะทำอะไรก็ได้จริงไหมคุณไปอ้างกฎไม่มีกฎกติกา แล้วแต่เขาจะทำเพราะเราอยู่ด้วยความกลัว ให้มันอธิบายแล้วก็ได้แล้วก็ยอม นะ ลุกมาเรื่อยๆนะ จะทำอะไรก็ทำ แต่ผมไม่ได้พูดลักษณะว่าผมจะเชียร์เสียเชียร์ใครใครจะเป็นผมไม่ได้สนใจผมล้มอย่างเดียวนะครับ สนใจล้มมันอย่างเดียว แล้วผมก็ไม่ได้หวังว่ามันจะดีผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อแต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกให้ท่านจะต้องเชื่อเหมือนผมหรือว่าต้องทำแบบผมนะครับ แต่อย่าไปหวัง เนี่ยนะมันผิดหวังมาสิบปีแล้วนะ คุณคิดว่าเขาจะไม่ทำ คุณคิดว่าจะเป็นเหมือนพฤษภาธมิฬใช่ไหม ไปเรียกร้องแล้วมันเรื่องวุ่นวายในหลวงออกมาบอกว่าเออเราจะชนะบนซากปรักหักพังหรือมันไม่มีแล้ว ไอ้ที่คุณเคยทำสมัยสิบสี่ตุลาสมัยพฤษภาธมิฬ สมัยอะไรเนี่ยจะไม่มีแล้วครับจบไม่มี มันมีแต่จะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าคุณสร้างอำนาจต่อรองเท่านั้น ผมบอกตรงๆว่าประชาชนไทยเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็งเลย ก็ไปหาทางปรับปรุงสร้างเอกภาพแล้วก็แล้วแต่ มันถึงจะมีทางครับแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะต่างคนต่างกลัวก็คือ ก็ช่วยไม่ได้ครับนะช่วยไม่ได้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้าคุณไม่สู้คุณยอมเขานะคุณก็ตายจบมันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ว่าหนังซินเดอเรลล่านางเอก happy ending ไม่แน่หรอกครับนะ คุณพันไปก็มี เป็นแบบเกาหลีเหนือก็มีใช่ไหม แต่ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อประชาชนจะแพ้หรือคุณร้อยสิบสองว่าไง คือผมมองว่าไอ้ที่แซงทุกวันนี้ไม่ใช่ความเข้มแข็งนะ ใช่ไหม ถ้ามันเข้มแข็งจริงมันจะไม่ทำอย่างนี้นะไม่จำเป็นเลย
เป็นความกลัวครับเขากลัวมานานแล้วจริงๆก็คือ ตั้งแต่สิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้านะ ผมมองว่าเขาแพ้นะ แพ้ในทางการเมือง
เออ
เขาอาจจะสามารถไล่ทักษิณยึดทรัพย์ทักษิณได้แต่จริงๆในทางการเมืองเขาแพ้เพราะว่า อยู่บ่อยครั้งนะว่า เขาสามารถเอารถถังมายึดพื้นที่บนถนนได้ หรือเผด็จการเทวราชเนี่ยไม่สามารถ ยึดพื้นที่ในหัวใจของคนได้นะครับ คนเป็นสิบล้านน่ะมันไม่เคยมีปรากฏมีมาก่อน ในแผ่นดินสยามนี่นะครับที่ คนเราเป็นถึงขนาดนี้ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้น มาถึงวันที่ ลุงสนามหลวงและคณะเนี่ย ประกาศไม่เอาระบอบเดิมนะครับต้องการรีพับลิก ย้อนยุคไปประมาณเท่าไหร่กี่ปีนะสองพัน
หลายหลายเป็นร้อยปีสมัย
สมัยกบฏรอสอร้อยสามสิบอ่ะสมัยหมอหมอเหลง
คือ เออสมัยหมอเหลงอะไร
อืม
หนึ่งหนึ่งร้อยกับอีกสี่ปี
ห้าร้อยสี่ปี
เออสองพันเออ
สองสองสี่ห้าห้าครับ
สองสี่ห้าห้า
ครับนี่ก็ ความจริงไอ้การประกาศรีพับลิกการไม่เอาระบบกษัตริย์ไม่เอาอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับทั่วโลกนะ
เก่าโบราณแล้วเขาเลิกกันไปนานแล้วไอ้นี่ยังกลัวอยู่อีกผมก็งงคนไทยไม่กลัว
โบรมโบราณ
republic กลัวประชาธิปไตย แล้วมึงคุยกับอเมริกาได้ไงอย่าไปเรียนอเมริกาอเมริกามันก็ republic นู่น
นะเพราะฉะนั้นก็คือ ผมมองว่าเขาแพ้ไงแล้วเขาก็ดิ้นรนมาตลอด อย่างที่เคยชอบเปรียบเทียบกันว่ามันเหมือนติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งผิด มันก็ผิดมาเรื่อยนะครับปีห้าสามถึงปีห้าเจ็ด เพื่อแก้ปัญหาเก่า อ่าแต่ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเพราะว่าคุณเอา บ้านสกปรกคุณเอาน้ำโคลนไปล้างบ้านอะไรมันก็ยิ่งสกปรกเข้าไปใหญ่ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในขั้นขั้นนี้แล้วนะครับ เศรษฐกิจและก็ชิบหายไววอดหมดสภาพสังคมบ้านเมือง อ่ามันถึงต้องมีคนบ้าๆแบบ พวกลุงเนี่ย
ผมไม่ได้บ้าผมเป็นคนดีในหมู่คนบ้า ขอโทษนะครับผมเคยยกตัวอย่างหลายครั้งนะ ผมเคยไปเยี่ยมเพื่อนที่ปากคลองสานโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะ มันบ้ากันทั้งโรงพยาบาลนะขอโทษนะครับคนบ้าจริงนะคือมันทำอะไรที่มันตลกมากแต่ว่าพยาบาลก็ต้องทำเป็นบ้าด้วย มันทำแล้วก็บ้าก็บ้ามันก็หมดครับ
บ้าก็บ้าวะ
คือคุณในสังคมไทยที่มันบ้ามันพิการเนี่ย คุณก็ต้องพิการมันขอโทษนะครับมันเดินขาเป๋เขาเดินขาเป๋คุณเดินขาตรงมันกระทืบเอานะ
One flew over the coconut <laughs> ไปดูหนังเก่า บ้าก็บ้าวะ
มันอย่างนี้ครับ จริงไม่จริงกูไม่รู้แต่กูยึดพื้นที่สื่อได้คนเราจะสัมผัสความเป็นจริงแทบจะไม่มีนะ คุณจะรู้จักในหลวงว่าไปกินไปนอนไปขี้ที่ไหนสิรินธรไปขี้ที่ไหนไปกินไปเยี่ยวที่ไหนคุณไม่รู้นะคุณจะรู้โดยผ่านสื่อเท่านั้นใช่ไหม สุดคือหนังสือพิมพ์ หรืออินเทอร์เน็ตหรือข่าวสารพัด เพราะฉะนั้นเขาจะยึดครองตรงนี้ครับ คุณจะเห็นได้ตรงนี้นะ ก่อนที่เขาจะตายในศรีราชเนี่ยนะ จะเงียบสงบเลยไอ้ที่มันลงอะไรถวายพระพรไม่มีคนเลยนะครับมันจะมีเฉพาะตอนที่มันนัดกันมา มานัดกันมา วันหนึ่งประมาณสิบนาทีนะมันจะมีกลุ่มมาแล้วคัดมาเออมาจากตัวนั้นวันนี้นะวันนั้นวันนี้นะเออแล้วก็ถ่ายนะ วันนี้ เป็นวัดทุเรียนหมอนทองนะมาถวายพระพรฮะวันนี้คณะ โรงเรียนน้อยนาหนังเอออะไรว่าไปฮะมันจะมาแล้วก็ถ่ายนะ ทั้งวันมันจะมีแค่สิบนาทีห้านาทีที่มานัดกันมา
อันนี้เป็นวิธีการที่พวก ซี ไอ เอ ยูซิดยูซ่อมเขาสอน
เออเขาสอนนะครับคือมันจะ illusion คือเป็นภาพลวงตาทีนี้ที่สนามหลวงนะ
คิงภูมิพลเอาไว้ เหมือนกับที่มันสร้างภาพเอ็นวิสอะไรเงี้ย
มันก็จะเกณฑ์กันมาแล้ว จังหวัดหกร้อยคนนะ แล้วก็ไปถ่ายว่าไอ้ตรงที่มีคนแล้วกูถามมันจะไปทำอะไร ใช่ครับกินฟรีไปจะลงละลาอยู่ที่นั่นผมมันตกงานหมดมันห้ามแสดงก็ต้องไปที่นั่นหมดและใครไม่ไปเดี๋ยวโดนกระทืบนะ ดาราคนไหนไม่ไปเดี๋ยวขึ้นเลยครับว่าไอ้คนนี้ไม่ไป เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันทำคือมันยึดครองทีวี จะเห็นแต่ดาราหน้าเศร้าๆจะเห็นแต่ร้องห่มร้องไห้โอ้ได้รู้ ร้องเพลงไปร้องไห้ไปแล้วก็ทำเป็นยิ่งใหญ่ทำเป็นเบอร์เก้านะมาเรียงกันพันคนสามพันคนแต่วันนี้วันนี้ครับ มันก็โปรโมทออกยี่มันมันสะกดจิตให้คนรู้สึกว่า ในหลวงแม่งเป็นใครกูถามมันเป็นใคร เป็นใครถ้าลงมาจากต่างมาทำ ไอ้ไอ้ในหลวงมันเป็นใครวะ มันทำเหี้ยอะไรไว้คนมาถึงใหญ่ขนาดนี้ ใช่ไหม มึงทำเหี้ยอะไรทำไมคนรักมันขนาดนี้ อ๋อในหลวงให้รสช ละ ตั้งกลวย ในหลวงทำให้ประเทศวุ่นวายในหลวงทำลายคนดีๆประเทศไปดีๆข้าวตันละหมื่นห้าหมื่นสองในหลวงบอกว่ามันแพงไปเอาหกพันพอ
แต่ละหกพัน
เออยางกิโลละแปดสิบร้อยยี่สิบในหลวงว่ามัน สามโลร้อยพอสี่โลร้อยพออย่างนั้นแหละครับในหลวง
สี่โลร้อย สี่โลร้อย
แม่งในหลวงบอกว่า รถไฟความเร็วสูงถนนยังมีลูกรังอยู่ ฮะไม่ต้องสร้าง ไปสร้างความเร็วปานกลางแพงกว่า ในหลวงบอกว่า เลือกตั้งสวไม่ดีแต่งตั้งทั้งหมดเลยใช่ไหม เออไอ้ใครไปเลือกตั้งหมดเลยถือว่าผิด ในหลวงเลือกตั้งเพราะเดียวไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ยึดอำนาจ โอเคใช้ได้เพราะมึงเป็นคนดี อันนี้ใจตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำมันตอแหลทั้งหมดครับมันทำลายประเทศนี้ ผมถามทักษิณจริงๆคุณทักษิณคุณไม่รู้ว่าในหลวงอ่ะ เขาเล่นงานคุณคุณไม่รู้แหละ
จะให้เขาตอบว่าอะไร <laughs> ทางสา
ไม่ใช่เขาไม่ต้องตอบมึงไม่ต้องตอบแล้วใครๆก็รู้
เขาอาจจะรู้มาตั้งนานแล้วแต่เขาทำอะไรไม่ได้
ผมถามเขาผมไม่ได้ถามคุณ เออผมถามคุณนะคุณไม่รู้อ่ะเสื้อเหลืองไม่รู้อ่ะฮะ
ตอนแรก ตอนแรกทักษิณอาจจะ ตอนแรกทักษิณอาจจะไม่เคยรู้นะ แต่ตอนหลัง
แต่ตอนนี้ผมว่ารู้แล้วเขาถึงบอกว่าทักษิณต้องบอกว่า
ตอนหลุด หลุดจากอำนาจเนี่ยน่าจะรู้แล้ว
ศัตรูทำลายตัวเองเราไม่ต้องไปห้าม
แต่ก็ยังแผนแบบเดิมมาโดยตลอดคือไม่
คือเขา
แต่
เขาก็ยังไม่คิดสู้
ให้มันทำลายตัวเองอ่ะเพราะอะไรครับ
เพราะเพราะถ้าสู้ก็แพ้ไง
กษัตริย์แพ้ประชาชนเท่านั้นนะ กษัตริย์จะแพ้ขุนศึกกับประชาชน นะ มันมีทางคือยุทธหารที่ล้มกษัตริย์หรือประชาชนล้มกษัตริย์แต่หลักๆคือประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ทหารเปลี่ยนครับ ประชาชนลุกเมื่อไหร่ทหารเปลี่ยนทันทีและทหารจะเป็นคนแรกที่เข้าไปจัดการกษัตริย์
สองสี่เจ็ดห้ากับทหาร
ทหารทั้งหมด คือประชาชนเอาด้วยนะ
พญาทรง อะไรพันเอกพญาทรงสุรเดชเป็นคนวางแผน
ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งครับว่าถ้าประชาชนเอานะลุกไม่ยอมนะทหารเอาด้วยทักษิณเอาทุกคนเอาหมดไอ้พวกที่เลียเจ้าก็เอาหมดซึ่งเหลือก็เอา ส่วนที่เรียกคุณเอาก็เอาครับ ถ้าประชาชนเอานะทุกฝ่ายเอาหมดคุณว่าจริงไหมไม่มีใครอยู่ข้างกษัตริย์ยอมตายไม่มีไอ้พวกที่ยอมตายเนี่ยออกมาคนแรกเลย ออกมาคนแรก <laughs> ออกมาโชว์ ไอ้คนที่เชียร์เสียเชียร์แล้วถ้าประชาชนออกนะมันไม่เชียร์หรอก ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อจริงๆนะว่านะประชาชนส่วนใหญ่จะเฉยๆ ไม่มีบทบาท ไอ้คนที่จงรักภักดีนะเพราะมันได้ประโยชน์เพราะมันปลอดภัย บางคนมาฟังคลิปนะครับ มาฟังคลิปไปด้วยด่าไปด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยผมไม่ว่านะ ไอ้คนมาฟังคลิปแล้วด่านี่ผมว่าโอเคครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงด่าพ่อกูทำไมฮะ ถ้ามันฟังคลิปเสร็จแล้วมันอยู่เมืองไทยบอกเออมึงด่าไอ้บอดนี่ <laughs> ติดคุกไหมฮะติดฮะนั่นคุณฟังไปคุณด่าไปผมเฉยๆนะครับ
ก็ยังดีที่เขาฟัง
ขอให้คุณฟังแล้วคุณไปแจกเฮ้ยฟังดิไอ้เหี้ยแม่งด่าในหลวงว่ะ คนไทยไปแจกไปแชร์ฮะ อีกคนหนึ่งมึงอย่ามาเนียนเลยคุณ
เอ้ยเขาไม่ได้ด่านะเขาช่วยสดุดีในหลวงของพวกคุณนะ ไอ้ที่บันคีมูนหรือ ยู เอ็น เขาสดุดีนะมันแค่ครึ่งเดียว
เออ
อีกครึ่งหนึ่งที่ยังพวกนั้นยังไม่ได้สดุดีแต่ว่าพวกเราเนี่ยสดุดีอยู่ตลอดก็
อืม
ทรงเป็น King of King ทรงฉีกรัฐธรรมนูญมากที่สุดทำรัฐประหารมากที่สุดเป็น King of Killer เป็น King of Clan วันก่อนคุยไปแล้ว
เออ ไอ้คุณอะไรวะเบสุดอะไรของเหนื่อยมึงหัดเข้าใจบ้างสิไอ้แมว มึงเคยเห็นในหลวงโกงมาหรือเปล่าไอ้หอกหักในหลวงไม่เสียภาษีนะในหลวงเหนื่อยเหนื่อยมันก็จะเป็นไว้ไอ้ส้นตีนเป็นทำไม ผมบอกคุณตรงๆนะชีวิตผมนะผมว่าผมเหนื่อยกว่าในหลวง มันมีหมาตัวไหนที่เหนื่อยน้อยกว่าในหลวงในประเทศยกมือดิ มีหมาตัวไหนที่
คิงคิง คิงที่เขารู้สึกตัวว่าเหนื่อยจริงๆคือคิงของภูฏานครับ อายุห้าสิบหน่อยๆก็เกษียณละ เอ้ยเหนื่อย
ไอ้นี่มันไม่เหนื่อยมันตายคาบัลลังก์อ่ะประเภทที่คุณเคยเห็นโฆษณาไหมไอ้ตายคาเก้าอี้ในหลวงเป็นอย่างนั้นอ่ะ คุณนะเออคุณพูดถึงคิงภูฐานนะ คิงภูฐานเนี่ยพ่อเขาเนี่ยนะครับ อายุน้อยกว่าเสียสองปีนะ เสียมันเกิด
เก้าหก
เสียเกิดปีเก้าห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไอ้นั่นรู้สึกเออ
เก้าห้า หกเก้าเจ็ดห้าแปด
เออ
หกสิบสี่
หกสิบสี่ปี พ่อของคิกบี้นะครับอายุน้อยกว่าเสียสองปีนะ ประมาณสองปีหรือสามปีก็ได้นะประมาณนั้น
แต่เขาก็ แต่เขาเกษียณไปหลายปีแล้ว
แต่เขาลาออกคือ ตอนนั้นเขาส่งลูกชายมาดูเขามาดูภูมิพลดูเสร็จเขารีบกลับไปลาออกเลยแล้วเขาก็รีบแก้รัฐธรรมนูญคือให้เป็นประชาธิปไตย เขาดูว่ามันไม่รอดแน่นะเพราะนั้นเขากลับไปเขาก็ดูบางอย่างครับ ก็ไปทำเหนื่อยยากแต่สิ่งที่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนนะครับคือกษัตริย์ จิกนี่นำเกวังซุกเนี่ยไม่เคยยึดอำนาจ ไม่เคยรัฐประหารเนี่ย และประเทศนั้นมีคนกี่คนคุณรู้ไหมครับ มีน้อยกว่าไทยประมาณร้อยเท่าอ่ะแล้วคุณไปพูดถึงปูทุกผู้ทหารเนี่ยนะมีน้อยกว่าไทยร้อยเท่าคนส่วนใหญ่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ จะไปเทียบกันได้ไงฮะ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้นะครับ เขาพยายามยึดแค่สื่อเพราะรู้ว่าประชาชนเนี่ยดูแต่ทีวี ประชาชนไม่มีใครเข้าวังไม่มีใครเข้ามาดูว่าเขานอนยังไงกินยังไงกินกับข้าวสี่สิบเมนูเขาไม่รู้นะครับประชาชนไม่รู้ว่าเขารวยขนาดไหนเงินมีเท่าไหร่เขาไม่รู้ เขาดูแต่ทีวีเพราะนั้นเขาถือว่า ประชาชนรับรู้เพียงแต่ว่าคนมาเศร้า เกณฑ์กันมาถ่ายกันมามันจะไปถ่ายคนหัวเราะไหมฮะ โอ้ยในหลวงตายดีแล้วเออน่าจะตายหาไปนานแล้วกูรำคาญมีไหมเป็นไปไม่ได้มันก็ทำข้อมูลด้านเดียวในเมื่อรับรู้ด้านเดียวมันก็จะคิดด้านเดียว ที่สุดนะครับ ในระบอบศักดินานี้ที่ คุณสายร้อยสิบสองเคยพูดเป็นระบอบที่ดักดานที่สุดใช่ไหม ที่งี่เง่าซื่อบื้อที่สุด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะทำได้คุณสังเกตนะครับเศรษฐกิจพอเพียงมัดมีหญ้าแฝกส้นตีนอะไรซึ่งเป็นเรื่องงี่เง่านะ เตอร์หาเลยนะมัดหมี่มึงจะมัดหมี่มัดก๋วยเตี๋ยวมัดอะไรมึงไง คือเรื่องโบราณ
ไอเนี่ยแล้วเรียกว่าเป็น เกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วก็พอเพียง
พอเพียง
ซึ่งไอ้พวกนี้นะเขาทำกันมาตั้งสมัยไหน
คุณลุง คุณลุงเคยไปเที่ยวประเทศลาวใช่ไหม
เออ
คนลาวเขาว่าไงพอเพียงเขาทำมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
สมัยสามสี่ร้อยปีก่อนสมัยก่อนมีเจ้าลูก
สมัย ก่อนเจ้าฟ้างุ้ม
สมัยก่อนมีประวัติศาสตร์นะ
เออ
ไอ้เศรษฐกิจ
สมัยเจ้าฟ้างุ้มเนี่ยเป็นยุคเดียวกับสุโขทัย
เออสุโขทัยสมัยสุโขทัยนะครับเขาจะมีพื้นที่สิบห้าไร่ใช่ไหม เลี้ยงหมูเลี้ยงปลูกข้าวใช่ไหม
เจ้าฟ้างุ้มเป็นคนรวมประเทศลาวเออรวมอาณาจักรลาว
เออเออเออ เพราะฉะนั้นสมัยนู้นแหละเขามีทฤษฎีใหม่แล้วครับ นะ ไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ มันสะท้อนให้เห็นว่า เขาจะอยู่ได้ต่อเมื่อเขาแช่แข็งประเทศ ต่อเมื่อเขาหลอกประชาชน ต่อเมื่อประชาชนสยบยอมเท่านั้นนะ แต่ถ้าประชาชน
แช่แข็งประเทศให้อยู่ในความล้าหลังทั้งทั้งในด้านเศรษฐกิจด้วยนะ
เออมัน ผมผมถามคุณนะ
เศรษฐกิจก็ต้องล้าหลัง
คุณคิดง่ายๆ สี่จี นะความเร็วเท่าแสงนะแล้วมึงจะมาพะงองแงงองแงเป็นเดือนเนี่ยมันอะไรของมึงมึงจะมาเศร้าจะมาใส่ชุดดำเป็นอะไร มาสอดคล้องตรงไหน อย่างมากนะสมมติว่าในหลวงตายแล้วมึงเศร้ามันก็โอเคว่ายืนสงบไว้อะไรสามนาทีจบใช่ไหม
คือคุณลุงครับมันข้องใจว่าไอ้เศร้าเจ็ดวันกับเศร้าหนึ่งปีเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน
มันแตกต่างตรงที่ว่า คือมันฝึกให้คุณเศร้าไว้ก่อนเพราะมึงจะต้องเศร้าอีกตลอดชีวิต
ก็เป็นเศร้าอีกนานใช่ไหม
เออมึงเศร้าอีกนาน
คือเขาเขาเศร้าแล้วไม่หยุดกระเดียวอะ
โถ่เอ้ยสหายเราก็ชวนลงเหวอีกอ่ะเราจะมาเบรกกันสักครู่ก่อนนะ
โอ้ อ่าโอเคเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ก่อน
เออ
ครับ
ช่วงเสาร์
ไปพักจิบน้ำชากาแฟไปเติม
ครับ
ดีกรีกันหน่อยอะสักพักครับ
ไฟเย็นพบประชาชน คนน้อยใจเมื่อไหร่จะตายสักที เบื่อคนที่ที่กดขี่หัวคน ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งยากจน เสื้อแดงเขาคนเมื่อไหร่จะตาย เที่ยวก็หาเสื้อดำอยู่ไหน เตรียมไว้เปลี่ยนไทยให้รุ่งเรืองเปลี่ยนแดงเป็นดำกันทั้งเมือง ประเดี๋ยวเสื้อเหลืองก็ต้องมาใส่เสื้อดำ
เกิดเรื่องอย่างนี้นะจะใส่เสื้อดำเขาก็หาว่าแดง ใส่เสื้อแดงก็หาว่าล้มเจ้า เอ้ยแล้วจะให้ใส่อะไรเนี่ย